รู้ชื่อปัญหามีทำร้ายชื่อความผิดหวัง ความผิดหวังชื่อจริงคือพลังใจ สอบตกได้แต่อย่าซ้ำวิชาเดิมบ่อยไปมันจะท้อใจ
เรื่องร้ายร้ายไม่ใช่ประเพณี เรื่องดีดีเรียกว่าวัฒนธรรมรอยไทยเดิมมีให้เราเดินตามช่วยกันรักวัฒนธรรม ไทย
สี่อะไรนะลูก
สี่ไฟหา
ไปหาความรู้หมั่นศึกษาไม่เกียจไม่คร้านครับ
ไป โอ้โหเว้ยเฮ้ย
<laughs> ไปหาความรู้นี้ใช้ได้ทำเป็นเพลงสปชฮะ
อ่า
เป็นเพลงสปช คอนเซ็ปต์เพลงพูดถึงเรื่องสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตเพลงนี้ได้ อาจารย์พยัตครับอาจารย์พยัตภูวิชัยนะครับมาช่วยเขียนเพลงนี้ครับผมได้คุณไอ
อ๋อไอ
คุณไอเวรานุกูลแล้วก็ได้ทีมผู้ประกาศจากช่องสามมาช่วยครับผม
ว้าว อืม
ข้อห้ารักษาวัฒนธรรมนี้เป็นน้องหลิวอาจารยาเอ้ยน้องหลิวอา
อืม อารยาแล้วเมื่อกี้
อาอาอาราดาครับผมมาช่วยครับผม
อารดาเอออารดา
เพลงนี้ยังมียังมียังมีอาจารย์ป๋อมป๋อมบอยไทยซึ่งซึ่งเป็นมือระนาดเอกชั้นชั้นนำของเมืองไทยเอ่อแกก็มาช่วยเรียบเรียงดนตรีทำดนตรีผมดูแลดนตรีครับผม
แล้วนี่ใครร้อง อ๋อ อืม
ถ้าไทยไม่รักของไทยแล้วใครจะรักของเรา รักในที่นี้คือรอเรือไม้หันอากาศกอไก่สอบริษีกลันคือรักษานั่นเองนะคะ ก็อยากให้ทุกคน คือภูมิใจในความเป็นไทยแล้วก็รักษาวัฒนธรรมไทยไว้นะคะ
หกมีศีลธรรมครับเพลงเพลงนี้ผมชอบที่สุดเลยครับ เพลงคำไหนคำนั้นครับ
ใครร้อง
ของวงกางเกงครับ
คำไหนคำนั้น
วงกางเกงเนี่ยเขาเป็นเป็นเด็กใต้ใช่ไหมแล้วก็มีความเป็นแบบ
อ่าอ่าอ่า
ผู้ชายผู้ชายหน่อยอะไรเงี้ยผมก็เลยอะไรบอกบอกน้องตะบอกว่าตะเขียนเพลงคำไหนคำนั้นนะแล้วก็เดี๋ยวเอ่อเอาคอนเซปต์ของน้องๆที่มันตรงอ่ะนะฮะมาประกบเข้าไปใส่เข้าไปเพื่อที่จะมันแบบว่า
อ่า
มันให้มันเป็นเพลงที่มีความเป็นพ็อปหน่อย
เป็นลูกผู้ชายมองดินมองฟ้าอย่าให้อายใครทำทุกคำพูดแล้วเป็นนาย จะดีจะร้ายจะไม่กลับคำ
ก็อยากให้ทุกคนรักกันครับสามัคคีกัน
สามัคคีกันไว้ครับ
ใช่ครับผมเพื่อ บ้านของเรานะครับจะได้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับแล้วก็มีความรักกันมีความสามัคคีกันนะครับที่สำคัญครับผม ต้องปลูกฝังตัวเองให้มีศีลธรรมแล้วก็มี
จริยธรรม
ความซื่อสัตย์จริยธรรมนะครับผมเพื่อจะได้ ให้ลูกหลานของเราโตขึ้นมาจะได้มี โลกที่สวยงามรออยู่นะครับ
รวมแสวงจุดรวมต่างสงวนจุดต่างก่อเกิดความเป็นกลางสร้างสรรค์ความเป็นไทยเพื่อบ้านเกิดเมืองนอน เราจะทำอะไร ประชาธิปไตยคือคนและใจเดียวกัน
ข้อเจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชาเพลงนี้พี่ใหญ่เลยครับ
อืมพี่แมวร้อง
พี่ใหญ่พี่แมวร้องเพลงนี้มันพิเศษนิดนึงคือให้เด็กเด็กรุ่นใหม่เลยมาทำดนตรีให้
โอ้ครับโอ้
ก็ทำให้แบบพี่แมวแกก็ได้ได้ได้ทำงานร่วมกับน้องๆอะไรเงี้ยผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ดี
ครับ
นะผมพี่แมวก็เป็นรุ่นใหญ่แล้วก็ให้โอกาสรุ่นเล็กมันก็เป็นภาพที่ ภาพที่สวยงามอะไรเงี้ยครับผมครับ
ไม่ว่าเราจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แต่เรายืนอยู่บนผืนแผ่นดินไทยเดียวกัน ขอให้เรารักกันแล้วก็อยู่บนความแตกต่างให้ได้นะครับ
เจอกันก็สวัสดี เรายินดีได้เคารพผู้ใหญ่ อายุเราเด็กกว่าไหม ไปมาก็ควรลาไหว้ผู้ใหญ่
เพลงที่แปดอะไรลูก
เพลงที่แปด <coughs> ต้องมีวินัยครับมีวินัยในใจ
กฎหมาย
เพลงนี้ได้พี่บันฮะ
บ้านสุวรรณบุคิน
อ่าใช่ใช่พี่บันพี่บันพี่บันแกก็
อ่า นี่ก็สาย
มือดีคนนึงแล้วก็เป็นสายคือคือผมว่าแกเป็นคนมีวินัยนะทำค่ายอินดี้แล้วก็ทำดูแลตัวเองอะไรมาตลอดผมก็มองแกด้วยความชื่นชมเลยก็ถึงโอกาสมีจังหวะก็ชวนแกมาช่วย
ครับครับ
มันเป็นเรื่องที่ อยากให้ เยาวชนโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นคนจำนวนมากที่ใช้ใช้ชีวิตอยู่ในสังคม มีความใส่ใจเรื่องนี้
ส่วนนักร้องเราก็ได้ทีมน้องๆจากรายการ Master Key พอดีว่าผมกับพี่แตงอะสนิทกัน
อ๋ออ๋อครับครับครับ
ก็เลยบอกพี่แตงว่าพี่แตงครับเอ่อเรียนเรียนพี่แตง
อ๋อที่ประกวดอะไรแก๊งประกวด
ใช่ใช่ครับใช่ก็ขอขอน้องๆมาร่วมกันไหมครับสนุกสนานพี่แตงก็เลยส่งเด็กมาช่วยครับผม
อยู่นิ่งๆก่อนดีไหม มีสติ เข้าไว้ อย่าเพิ่งก้าวต่อก่อนจะรู้ใจเราเองดีกว่านี้
เขาต้องมีสติครับ
ก้าวต้อง
มีสติสติเนี่ยน้องมาร์คกามิกาเซ่นะที่บอกตอนแรกครับผม
เซ่อ๋อ
แล้วก็เพลงก็ให้ ชาว
อ๋อชาวเลข
ชาวชาวเลขสั่งทุกนะมือมืออินดี้มือดีใช่ฮะมืออินดี้มือดีคนหนึ่งครับผมมาช่วยเขียนเพราะว่าผมว่าเพลงนี้อยากให้มันมันตรงไปที่เด็กๆให้ให้ให้ถึงเยาวชนที่สุดเพราะว่าถ้าปลูกฝังสติการมีสติตั้งแต่เด็กๆเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่
อืม นี่ก็นี่ก็มือดี มือดีคนหนึ่ง ครับ
เป็นเหมือนเป็นรากฐานของเกือบจะทุกอย่างเลยครับผม
จริงจริง ข้อสิบอะไรลูกข้อสิบ
ครับ
เพลงที่สิบ
เสพต้องเพียงพอครับ
ต้องเพียงพอ
พออ่าเพียง
ของ
เพียงพอและ
พอ
โจนัส
พอเพียง
ได้คุณโจนัสฮะคุณโจนัสคุณโจนัสมาช่วยก็
อ๋อ
ลูกทุ่ง
เป็นตัวแทนของคนต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ เพลงเนี้ยได้คุณวสุ
โอ้โห
มานำวสุมาเขียนแล้วก็บรีฟไปเลยว่าขอ ความรู้สึกให้มันเป็นออกเป็นอีสานหน่อยนะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นป๊อปอีสานได้ด้วยฮะ
ใช่ใช่แล้วผู้อีสานได้ด้วย
แล้วเอาวสุวสุมาช่วยครับครบเครื่อง
ครับ
ครับ
เพลงนี้มันเป็นเรื่องราวของนำเสนอข้อความผ่านบทเพลง เพราะฉะนั้นก็คือคำจะค่อนข้างเฉพาะตัว แล้วก็พอเป็นแบบนี้มันไม่ใช่คำพาไปหรือว่าตามความเพลิดเพลินของเพลง แต่ว่าจะต้องนำเสนอสิ่งนี้ในเพลง เพราะฉะนั้นก็คือมีความยากในการร้องฮะเพราะว่าคำเยอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะ หลากเสียงหลากระดับในการร้องเพลงออกมาครับผมก็ก็รู้สึกท้าทายตรงนี้ครับ
อ่ะสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเข้มแข็งครับไม่ทำสิ่งไม่ต้อง
อดทนต่อสิ่งยั่วยั่วยาวยั่วยุครับก็ได้เจ้าเอสกล้วยไทยฮะน้องเอสกล้วยไทยครับมาแสดงความเพลงนี้ได้ได้ ได้ King The Voice มาด้วยมาแจมด้วย
ได้ King เลย
ได้ King สนุกดีครับ
ไม่อยากให้ฟังเพลงที่รักชาติแล้วรู้สึกแค่แบบ อ่า มันเศร้าหรือว่ามันมันอ่อยเอื่อยอะไรพวกเนี้ยอยากให้คลึกครื้น
หลายคนแพ้ให้ความต้องการของตน ต้องมีสักคน ที่ทนสู้ไหว ฉันและเธอเชื่อมั่นในกายและใจ อดทนเข้าไว้ เราต้องไม่แพ้
อ่ะสิบเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ลูก
อ๋อสิบสองต้องสามัคคีครับ
สามัคคีใช่ไหมลูก
สามัคคี
สามัคคี
สามัคคีนี้ผมเชิญพี่ตุ้ยฮะ
ตุ้ย
พี่ตุ้ยธนาชัยวรพัฒน์เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นคาถาชัยวรพัฒน์
ถ้าเกิดเราอยู่คนเดียวเนี่ย สิทธิอะไรในในการจะครอบครองในการจะทำอะไรเนี่ยเราก็มีสิทธิของเราร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแต่เมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนอีกคนหนึ่งเข้ามาร่วมร่วมในวงจรกับชีวิตของเรามาร่วมเช่นมี ลูกมีภรรยามีอะไรสิทธิของเราเนี่ย ที่เคยเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะต้องหารครึ่งหนึ่ง
ก็เชิญแกมาได้ที่ผมผมภูมิใจมากดีใจมากเพราะแกไม่ได้เขียนแล้วเดี๋ยวนี้ฮะผม แล้วก็ผมก็เขียนทำนองให้ให้แกช่วยเขียนเพราะเรา ไปเชิญแกมาแล้วก็น้องภูมิน้องภูมิ เอ เอฟ สิบเอ็ด มาร้องโหร้องดีมากครับ
แล้วเราจะรักกันยังไง แล้วเราจะก้าวไปต่อไปยังไง ถ้าเราต่างคนไม่มองกลับหลัง ไม่ยอมที่จะคุยและรับฟังกันอย่างนี้
โดยส่วนตัวคือพี่หมีเป็นเป็นผู้ใหญ่มากค่ะแล้วก็ให้ให้คำปรึกษาได้ดี
ว่าพี่หมีเป็นคนที่ไม่ไม่เรื่องเยอะฮะคือปล่อยให้เราดีไซน์ไปเองอาจจะเป็นเพราะว่าเคยทำงานด้วยกันมาแล้วก็ไว้ใจกันนะครับก็ต้องขอบคุณพี่หมีที่เชื่อใจกันแล้วก็ให้โอกาสนะครับ
พี่หมีนี่เป็นคนที่แบบเปิดกว้าง เปิดสมองตลอดเวลาคือเปิดรับไอเดียอะไรที่แปลกถ้าจะค่อนข้างที่จะ อยากได้ไอเดียเข้ามา ดัดแปลงแก้ไขปรับปรุงเพื่อที่จะออกมาเป็นงานที่สมบูรณ์นะฮะ
และนี่ก็คือพี่หมีนะครับที่เราเจอคุยกันไปตอนแรกเนี่ย เราก็ได้รู้ว่าพี่หมีเนี่ยทำอะไรมาบ้างแล้วทำงานเพลงดังมากมาย แต่ในวันนี้พี่หมีก็ เอาความสามารถเอาความรู้ต่างๆที่มีเนี่ยประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยมาทำสิ่งที่เราเรียกว่าเพื่อสังคม เพื่อที่จะสร้าง หน่อไม้ต้นไม้คลื่นลูกใหม่เรียกอะไรก็รู้ไม่รู้ละ แต่ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราถนัดเราทำเป็นกันอยู่แค่นี้ เราก็เอาสิ่งที่เราถนัดเนี่ยแหละมา support ขอบคุณมากครับพี่ เดี๋ยวผมเดินต่อเอ้ย ไม่ ดูดีกับลูกอาเยอะเลยวะ
โอ้
สไตล์ของร้านเราก็จะตกแต่งในแบบวินเทจฟาร์มครับผมยกฟาร์มแล้วก็ยกน้องแกะมาไว้ที่ร้านครับผมแล้วก็จะมีแบ่งเป็นสามโซนครับผมโซน outdoor indoor แล้วก็คาราโอเกะครับผมจุดเด่นของร้านก็คือในย่านนี้ก็คือหนึ่งติดแม่น้ำเจ้าพระยาสอง สไตล์การแต่งร้านสามเรามีแกะเป็นๆให้ลูกค้าเห็นด้วยครับผม เมนูอาหารของทางร้านชิปวิลเลจนะครับผมจะมีสามอย่างนะครับผมแยกเป็นผัดยำแล้วก็ต้มหม้อไฟนะครับผมเริ่มจากทางด้านซ้ายก็จะเป็นปูนิ่มผัดไข่เค็มครับผม ต่อมาจะเป็นยำกุ้งฟูคิดว่าไม่น่าจะเหมือนที่ไหนน่าจะมีที่นี่ที่เดียวนะครับ เป็นต้มๆนะครับก็จะเป็นแป๊ะซะแต่เราเป็นใช้เป็นแป๊ะซะปลากระพงครับผม ดนตรีของที่ร้านก็ช่วงหัวค่ำจะเป็น folk song ครับผมสองคนร้องเพลงแบบชิลๆสบายๆครับผมพอมาช่วงกลางก็จะ เพลงจะเร็วขึ้นนิดนึงสากลสลับกับเพลงไทยอย่างเงี้ยครับผมเพลงใหม่เก่าสลับกันไปพอรอบดึกก็จะสนุกสนุกมีเพลงเก่าเยอะๆหน่อยครับ
การทำรางวัลมันมีสองแบบ เป็น Popular Vote คือประชาชนทั่วไปหรือว่านั่นเป็นคนโหวตเข้ามาสองก็ Committee Vote เป็นคณะกรรมการ ของเราก็จะเหมือนอย่างรางวัลแกรมมี่คือเป็น Committee Vote
อัลบั้มร็อกยอดเยี่ยมนะครับ ได้แก่วง
ตอนแรกก็มีการตั้งคำถามเราก็เลยบอกว่าถ้าเราต้องให้เพื่อนทุกคนเนี่ย เราก็ต้องทำเป็นพันแล้วมั้งอย่างปีที่ผ่านมาคาราบาวชิงคาราบาวก็ไม่ได้ว่าได้